สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็พาทุกท่านมาดูชมพู่นะครับที่ตอนนี้ก็มีอายุประมาณหนึ่งปีกับแปดเดือนนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงที่เราพักต้นนะครับหลังจากที่เราเก็บผลผลิตก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ทำการแต่งกิ่งนะครับให้มันโล่งแบบนี้นะครับแต่งกิ่งให้มันโล่งแบบนี้ ด้านล่างนะครับตอนนี้เป็นช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับปลายเดือนกรกฎาคมด้านล่างจะเห็นว่ามีเม็ดปุ๋ยที่เราให้ไปนะครับสังเกตดูนะครับ เม็ดปุ๋ยที่เราเพิ่งให้ไปเมื่อวานนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็จะเตรียมทำการ แต่งต้นอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากเราตัดแต่งกิ่งนะครับมันก็จะมียอดขึ้นมาใหม่พวกนี้คือเอาออกทิ้งเลยนะครับเอาออกทิ้งเลย พยายามทำให้มันโล่งที่สุดนะครับ เพราะว่าเดือนหน้านะครับเป็นช่วงเดือนสิงหาเราจะทำการบล็อกต้นนะครับ การบล็อกต้นก็คือการเร่งทำดอกนะครับไม่ให้มันถอดยอดขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่ให้มันโตขึ้นนะครับ มันจะทำให้ต้นชมพู่ของเราเนี่ยเร่งการออกดอกนะครับ ก็คิดว่าเดือนกันยาตุลาก็คงจะเริ่มมีดอกชมพู่ ให้เรา ได้ห่อนะครับ ยอดที่ออกมาใหม่นะครับตรงนี้นะครับตรงที่เราจะเอาลูกนะครับเราก็ เด็ดออกให้หมดนะครับออกให้หมด ตรงปลายนะครับเราก็ปล่อยไว้นะครับคือมันจะออกมาแบบนี้เราจะบำรุง ยอดชุดนี้นะครับ ยอดใบชุดนี้นะครับที่เห็น ตรงปลายที่มันออกมานะครับแบบนี้คือเราจะบำรุงรักษาให้มันแบบ สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ตัวนี้คือสำคัญเลยนะครับเพราะว่าหลังจากนี้พอเราบล็อกต้นแล้วมันจะไม่แทงยอดขึ้นมานะครับ แต่ว่าตรงด้านในเนี่ยพวกนี้คือเราต้องเอาออกให้หมดนะครับ ดึงออกให้หมดเลยนะครับ ไม่ให้มันเหลือ ออกให้หมดเลย บางต้นที่เราตัดไปนานแล้วนะครับมันก็ เป็นใบที่เริ่มแก่นะครับเริ่มมีอายุขึ้นแล้วนะครับ ก็มีเยอะนะครับ ในจุดที่เราดึงออกเสร็จแล้วนะครับก็เยอะมากนะครับ นะครับ นี่ก็จะทยอย ดึงออกเรื่อยๆจะเห็นว่าอ่าให้ดูก่อนนะครับใบชุดเก่าที่ยังไม่แทงยอดเนี่ยหนอนแมลงเจาะเต็มเลยแต่ใบชุดใหม่นะครับเราต้องรักษานะครับตัวนี้ก็คือจะให้มันออกมาสวยเลยใบชุดเก่าก็ช่างมันไปนะครับแต่ว่าชุดใหม่ออกมาเนี่ยเราต้องบำรุงและดูแลอย่างดีนะครับ ชุดใหม่ออกมาเนี่ยต้องบำรุงและดูแลอย่างดี ส่วนชุด พวกนี้ที่อยู่ด้านในนะครับมันโล่งอ่ะดีที่สุดแล้วนะครับ เอาออกให้หมดเลยนะครับแทงยอดขึ้นมาใหม่เนี่ยออกให้หมดเลย ไม่ต้องไปเสียดายนะครับเพราะเวลาดอกออกนะครับ ถ้าหากว่า กิ่งก้านพวกนี้นะครับ ที่เราเหลือไว้มันแข็งแรง มันก็สามารถห่อลูกได้เยอะนะครับ ห่อลูกได้เยอะ ไม่ต้องกลัวมันหลุดร่วงแล้วก็ลูกมันก็จะโตและสมบูรณ์มากนะครับ เราต้องออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินมาเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับชมพู่ทับทิมจันทร์ส่วนลูกที่เราห่อนะครับลูกที่เราห่อ วันนี้ก็เก็บไปประมาณ เกือบพอสมควรแล้วนะครับน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแต่ว่าไม่ได้ขายนะครับเก็บไว้กินเองนะครับ ก็ถือว่าได้รสชาติไม่เท่าไหร่เพราะเราไม่ได้เร่งบำรุงปุ๋ย เร่งบำรุงปุ๋ยนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้เกือบเต็มที่แล้วนะครับรออีกประมาณสองวันก็คงจะเก็บได้แล้ว นะครับ นี่ลูกใหญ่นะครับลูกใหญ่สวย รสชาติก็ฉ่ำนะครับแต่ว่ามันไม่หวานเท่าที่ควรเพราะว่าไม่ได้ให้ปุ๋ย เร่งความหวานนะครับ ต้นนี้ผมเก็บเกือบหมดแล้วนะครับเหลือแค่นี้แหละมันยังไม่เต็มที่อีกสองวันสามวันเราก็เก็บแล้ว ส่วนตรงนี้นะครับตรงโคนต้นนะครับสาเหตุที่กวาดใบนะครับออกมาก็คือเราจะให้ปุ๋ย หลังจากที่เรากวาดใบออกมาเราก็ให้ปุ๋ยเพื่อที่จะได้เร่งบำรุงนะครับเร่งบำรุง ให้มันแทงยอดขึ้นมาใหม่นะครับในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าในช่วงเดือนหน้าเนี่ย ยอดพวกนี้มันก็จะเป็นใบที่โตแล้วก็สมบูรณ์แล้วก็สวยมากนะครับหลังจากนั้นเราก็จะทำการบล็อกต้นนะครับ ในช่วงเดือนสิงหานะครับแต่ไม่ไม่รู้ว่าจะเป็น ช่วงวันที่เท่าไหร่นะครับต้นเดือนกลางเดือนหรือว่าปลายเดือนก็ต้องรอดูนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับการบล็อกต้นนะครับ นี่เป็นชมพู่ที่ ผ่านมาปีกว่าๆเท่านั้นเองนะครับปีแปดเดือนเก็บผลผลิตไปแล้วรอบนึงนะครับ แล้วก็จะเป็นรอบ ต่อมาก็คือรอบช่วงอายุเข้าสู่สองปี นะครับ แบบนี้นะครับเราก็ออกให้หมดเลย ออกให้หมดเลยแบบนี้นะครับ ทั้งหมดที่ผมปลูกตอนนี้ก็ประมาณแปดสิบต้นนะครับ ต้นที่สมบูรณ์พร้อมเก็บผลผลิตได้แล้วก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าต้นเกือบแปดสิบต้นเลยนะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับในตอนนี้นะครับ ส่วนต้นที่มีปัญหาก็บำรุงต่อไปคิดว่าปีหน้านะครับไม่เกินกลางปีหน้าก็คงเริ่มจะทำชุดดอกได้แล้วนะครับ ชมพู่นี่เก็บผลผลิตได้นานนะครับ ปลูกแล้วก็เก็บผลผลิตไปเรื่อยๆนะครับเราก็ทำชุดดอกแล้วก็เริ่มเก็บขายตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปจนถึงช่วง ปีนี้ ของปีต่อไปนะครับ ก็คือ น่าจะประมาณแปดเดือนได้นะครับ เก็บผลผลิตยาวนานเลยนะครับ แปดเก้า เดือนได้เลย ขึ้นอยู่กับเราจะพักต้นในช่วงไหนด้วยนะครับ ก็มีช่วงเวลาการพักต้นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเก็บตลอดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับยังไงก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับใครที่จะปลูกชมพู่ทับทิมจันทร์นะครับ ไว้พูดคุยกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ